โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยกันอยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers วันนี้นะทุกคนผมก็ได้สร้าง รหัสใหม่ขึ้นมานะ เป็นรหัส ไก่ของผมที่ จะสร้างไว้เพื่อที่จะเอาไว้เล่นในช่วงเดือนหน้านะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีกิจกรรมครบรอบ 7.5 ปี ก็ผมได้สร้าง ID นี้ขึ้นมาเพื่อจะรอไว้เล่นในเดือนหน้า และผมก็ได้ทำการเก็บตั๋วไว้นิดหน่อยนะทุกคน นี่นะผมเก็บไว้ น่าจะ 25 ใบอ่ะใช้ 25 ใบจริงด้วย 25 ใบผมก็จะมาเปิดแพ็คนี้กันเลยทุกคน แพ็คลูเดียสกับ มันชื่ออะไรวะ ผมไม่เคยจำชื่อมันได้เลย เอลิส ลูเดียสกับเอลิส ก็ จริงๆ 2 ตัวเนี้ยได้ตัวไหนก็ดีนะ ผมจะได้เอาไปเล่น stage หลักแล้ว เพราะว่า ยังไม่มีตัวไปเล่นเลย <laughs> stage หลัก นะมันเป็น ID สร้างใหม่เนาะ พวกตัวละครเรนเจอร์อะไรมันก็ยังน้อยอยู่นะ ตัวแรกมันเลย บาวโซลัสล่ะ บาวโซลัสนี่เล่นไม่ได้นะ แร่เยอะมากเลย เล่นไม่ได้นะ ย่อยอย่างเดียวนะคนตัวนี้ย่อย แล้วก็ตัวไม่เก่งแล้วด้วยนะ ตัวประเภทเนี้ย ตัวเก่าๆแบบไม่ค่อยมีคนใช้อย่างเงี้ย คนที่ผ้าคลุมชมพูนี่ น่าจะมีกันทุกไอดีนะ ตัวเกลือระดับประเทศอะ ตัวเกลือระดับประเทศ เกมมันก็มีสอนอะไรนิดหน่อยนะ สอนให้เปลี่ยนตัวละครเนาะ เป็นอย่างนี้นี่เอง มา อีก 3 ครั้ง คือผมจะก่อยทั้ง ID เล็ก ID ใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ID เล็กมาสักตัวหนึ่งก็ยังดี <sighs> ดูแล้วคนเกลือจัดอะ ก็ กูก็เห็นหลายคนนะที่เปิด5ตัวแล้วได้ มีเยอะอยู่นะ คนที่แบบว่าแค่5ตัวออกอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนผมก็ออกคนหนึ่ง แค่5ตัวก็ออกแล้วอะ แต่ดูไอดีผมดิ โห กูยอมแล้ว กูยอมแล้วจริงๆ 5ตัวสุดท้ายมา มาเถอะ มาเถอะ โอ้ย พูดได้คำเดียวเลยครับ ทุกคน โอ้ยจริง กูยอมแล้วเกม มึงจะเล่นกูทั้งไอดีเก่าไอดีใหม่ไม่ได้นะ อ่ะเนี่ยดู โอ้โห โอ้โห ยอมแล้ว ก็ ไม่มีตัวไหนที่ใช้ได้เลยนะ จากที่ได้มา อย่างเจ้านี่ใช้ได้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 นี่ ที่เหลือก็คือ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ผมยังมีพวก quest นี้อยู่นะ quest เคลียร์ด่านเคลียร์อะไรอย่างนี้ ก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะได้ 300 ruby นะ ถ้าจำไม่ผิด ผมก็จะได้ทั้งหมด 100 105 250 250 450 450 700 เพชร 1,000 ruby นะ ถ้าทำภารกิจเสร็จทั้งหมดนี่ก็จะได้ประมาณ 1,000 ruby นะ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ อันนี้ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมคงจะรีบเคลียร์ให้เสร็จภายใน วันเสาร์นี้แหละ ก็เดี๋ยวจะมาคลิปให้ดูกัน ตอนเล่นตอนอะไรอย่างงี้ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย